ดีครับ
คิดถึงทุกคนจังเลย
เริ่มเขิน
เกือบประมาณ2เดือนเกือบ2เดือนแล้วค่ะ
เป็นไงคะแพ้ท้องแล้วหลังจากรอมายาวนานเนอะ
ยาวนานมาก พี่ๆหลายๆคนจะรู้ดียุ้ยจะสัมภาษณ์ตลอดนะว่ายุ้ยอยากมีลูก
ใช
แล้วก็แบบรอมานานมาก
่
ตอนนี้สมหวังแล้วค่ะ
กี่ปีคะพี่ยุ้ยทั้งหมด
โอ้
ที่รอ
โอ้ตั้งแต่แต่งก็
ก็ตั้งแต่แต่งงานก็คือ4ปี
ใช่จริงๆเราก็วางแผนตั้งแต่แต่งแล้วคือแต่งก็กะจะมีลูกเลย
ใช่ ใช่
ก็4 ปีนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าลองมาทุกวิธีแล้ว
ลองกันมาทุกวิธีแล้วปล่อยธรรมชาติแล้วอะไรเงี้ยแต่น่าจะด้วยตัวยุ้ยอะอายุเยอะด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็20กว่าปีคือทำงานหนักมาตลอดไม่ได้พักเลยแล้วก็งานยุ้ยจะเห็นอยู่แล้วว่ายุ้ยเครียดมากทุกเรื่องนี่คือร้องไห้ตลอดคุณหมอก็บอกว่าถ้าไม่หยุดพักละครเนี่ยน่าจะไม่ได้มีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเป็นเหตุผลที่แบบหยุดรับงานละครก่อน
<laughs>
อย่างอันนี้คือกรรมวิธีคือยังไงครับพี่ยุ้ย
เราใช้วิธีไหนในการตั้งครรภ์ครั้งนี้ค่ะ
เออ
ครั้งนี้ก็วิทยาศาสตร์ใช่ค่ะแล้วก็มีการฝังตัวอ่อนฝักตัวอ่อนแล้วก็ผสมแล้วก็มีการฝังตัวอ่อนใช่ค่ะ
อันนี้คือรอบเดียวเลยใช่ไหม
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก
โชคดีมากใช่โชคดีมาก
แต่เป็นครั้งแรกที่เรา มีใบเดียวด้วย
มีใบเดียวด้วย
ผมว่าคือ
ไข่ใบ
มีใบเดียว
ใช่เนี่ยแหละ
คือพรหมลิขิตสุด
คือพรหมลิขิตสุดๆแล้วก็ด้วยความที่ยุ้ยน่าจะเกิดภาวะแบบเนี่ยอายุเยอะอะไรต่างๆทำให้ไข่ก็มีน้อยมากแล้วก็ที่ได้ไปก็คือสำเร็จก็คือมีฟองเดียว
ๆฟองเดียว
ไม่ได้เลือกเลยคือเขาตั้งใจมาเลย
ณตอนที่คุณหมอบอกว่ามันใช้ได้แค่ฟองเดียวอ่ะพี่ยุ้ยใจจิตใจมันเป็นไงบ้าง
โอ้
คุณหมอบอกปาฏิหาริย์นะ <laughs> คุณหมอบอกปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเราลุ้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ลุ้นอยู่แล้ว
แรกๆเราจะได้แบบประมาณ3ใบนะครับไข่ก็รอลุ้นไปว่า
ใช่
day 1 day 2 day 3ผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยคือลุ้นทุกวันนะตื่นเช้าตอนมาลุ้นทุกวัน
ใช่ ลุ้นทุกวัน
รอไลน์คุณหมออย่างเดียวเลย
เป็นอะไรที่แบบลุ้นมากบางทีแบบทานยุ้ยต้องรีบกินข้าวให้อิ่มเพราะถ้ายุ้ยกินข้าวไม่อิ่มยุ้ยจะกินข้าวไม่ลง
ใช่
คือใจยุ้ยมันเหมือนจะระเบิดมันบุบบุบบุบตลอดทุกวันที่รอลุ้นว่าจะวันนี้จะเป็นยังไงวันนี้จะผ่านหรือเปล่าแต่เท่าที่คุยกับพี่ที่เขา
ผสมเป็นคน
เป็นคนผสมไข่ให้เราอะไรเงี้ยเขาก็พูดว่าเขาคุยกันแล้วว่าน้องแข็งแรงมากแล้วน้องก็แบบเนี่ยน้องเนี่ยตั้งใจมาเลยได้แน่นอนอะไร
วินาทีที่รู้ว่าแบบเขามาอยู่กับเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกของทั้งสอง
ตอนนั้นยุ้ยอยู่ในห้างรู้ไหมว่ายุ้ยอยากจะกรี๊ดอ่ะ คือยุ้ยแบบยุ้ยเก็บกดมากแล้วทันกำลังซื้อโดนัทอยู่อ่ะแล้วยุ้ยบอกยุ้ยจะกรี๊ดเพราะว่าทางนี้ไลน์ไปบอกว่าคุณยุ้ยตั้งครรภ์นะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจะร้องไห้ก็จะร้องไห้จะกรี๊ดก็จะกรี๊ดแล้วอยู่ในห้างอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ถูกคือแบบดีใจมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตัวพี่ทัน
หลังจากซื้อโดนัทเสร็จ
โห ซื้อ <laughs> คุณใจเย็นเดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านกินตรงนี้ก็ได้
<laughs> คือ
<laughs> ใช่แล้วก็แต่พอหลังจากนั้นเรา
ดีใจ
ก็มีความน่าเป็นห่วงหลายๆอย่างนะเพราะว่าห้ามเดินขึ้นบันไดถึงจะฝังติดก็จริงนะครับถึงจะได้แล้ว
อืม <clears throat> ก็ต้องระวัง
ก็ต้องระวังตัวแบบโอ้โหเป็นเดือนๆเลย
ก็คือเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังไม่ 100% นะเราเองเราก็ยังต้องระวังตัวมากขึ้นอะไรเงี้ย
พารานอยไหมช่วงพอรู้ว่าติดแล้วทีนี้ก็ หนักกว่าเดิมอีกไหม
โอ้โห
ก็ระวังค่ะคนนี้นี่คือแบบระวังแบบ
ก็ถือว่าระวังมาก ใช่
ห้ามถืออะไรเลยห้ามทำอะไรเลยเดินเป็นคุณนายอย่างเดียว
เดินเป็นเจ้าหญิงอย่างเดียว
เดินเป็นเจ้าหญิงอย่างเดียวตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยคะที่เราต้องระวัง
คือ
อันดับแรกๆเลย
<clears throat>
แรกๆคือการกระทบกระเทือนนะมีวันหนึ่งอ่ะด้วยความที่เรารู้ว่าท้องแล้วเราดันแบบว่าเดินดูต้นไม้
กระทบกระเทือน
คือไปไกลแล้วเราไปไกลแล้วจะมีสวนสนุกให้ลูกจะมีต้นไม้แล้ว
ใช่ คือเพิ่งรู้ว่าท้องเพิ่งรู้ว่าท้องเพิ่งติดได้ไม่ถึง10วัน
วางแผนหมดแล้ว
พ่อเตรียมจะทำสนามเด็กเล่นให้ลูก ก็ไปซื้อต้นไม้กันวันนั้นก็ไปเดินก็ไม่ได้ถือว่าเดินเยอะเพราะก็ระวังตัวอยู่แล้วแต่วันนั้นแอบมีเลือดออก
ใช่
แอบมีเลือดออกก็เครียดเครียดทั้งยุ้ยเครียดทั้งคุณหมอเครียดทั้งพี่ๆแต่ก็แอบคิดว่าอาจจะเป็นเลือดล้างหน้านะอาจจะเป็นแบบว่า
คุณหมอ อ่าใช่ใช่
ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โชคดีที่ไม่มีอะไร
ใช่ใช่ ใช่แต่
ตอนที่มีเลือด
ซึ่งตอนนั้นอายุครรภ์
โอ้โห 10 กว่าวันเองใช
โอ้ยเพิ่งฝังไป10 กว่าวันเอง ใช่
ตอนที่นั้นใจหล่นเลยไหมคะ
่ ก็เครียดอ่ะยุ้ยจริงๆยุ้ยก็กังวลทุกวันคุณหมอบอกห้ามเครียดนะไปเมาส์ไปหาอะไรกินไปเที่ยวจะได้ไม่ต้องเครียดแต่ในใจมันก็แบบมัน
ก็เครียดกันนะครับก็
หนักกว่าเดิม
ลุ้นมันลุ้นอ่ะมันลุ้นมากกว่า
มันลุ้น เพราะจริงๆแล้วเราระยะเวลา ระยะเวลาที่เราทำมาเนี่ย คือเราโหเราใช้เวลานานมากนะตั้งแต่เตรียมร่างกายเตรียมไข่ฉีดยายุ้ยฉีดยาทุกวันนะครับตื่นมาทุกวันต้องฉีดยา
เราใช้เวลาในการ เตรียมตัวใช่ ใช่ ก็มีการกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ กระตุ้น
เป็นยาอะไรอะคะที่ต้องฉีด
เป็นกระตุ้นฮอร์โมนกระตุ้นไข่ใช่
กระตุ้นฮอร์โมนเป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่เราจะต้องทำในการกระตุ้นไข่
แล้วการฉีดนี่คือต้องฉีดเอง
ฉีดเองฉีดเองด้วยแล้วก็มาฉีดที่นี่ด้วยค่ะ
ฉีดเอง คือเห็นว่าคือผมเห็นเขาทุกวันอยู่แล้วผมจะอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วคือเห็นว่าโหเขาเหนื่อยมากนะกว่า
อืม
จะผลิตไข่ก่อน
อื
<laughs> แล้วเราผลิตไข่ก่อนทำไข่สมบูรณ์ก่อนกว่าจะได้ไข่มากว่าจะผสมกว่าจะ
มใช่ อืม
โหเหนื่อยมากใช่แต่ต้องขอบคุณคุณหมอนะเพราะว่าคุณหมอ
ใช่ อืม
จะพูดเราเสมอว่าถ้าร่างกายเราไม่ดีจริงเขาจะไม่ใส่เพราะเรามีตัวความหวังแค่ตัวเดียว
อืม ใช่คือไข่เรามีค่ามากเพราะเรามีแค่ฟองเดียวจริงๆคุณหมอจะบอกว่าถ้า
ใช่
location ที่จะไปฝังตัวอ่อนถ้าตราบใดที่เรายังไม่แข็งแรงจริงหมอจะไม่มีวันฝังตัวอ่อนเข้าไป เพราะมันเสี่ยงมากๆแล้วก็เราเองก็ไม่รู้ว่าจะมีไข่อีกหรือเปล่าในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ระยะเวลาของการทำกรรมวิธีเนี่ยนานไหมพี่
อื
กี่เดือนครับ
ม
ก็เราจะยาวอ่ะยุ้ยต้องดูแลตัวเองยุ้ยต้องบำรุงตั้งแต่กินยาทั้งยาบำรุงทั้งฉีดยาบำรุงทำทุกอย่างรุยหลายเดือนครึ่งปี
ยาวนะครับ โอ้หลายเดือนครึ่งปีครึ่งปีใช่ครึ่งปีได้
ก็ครึ่งปีได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตอนนี้คือมันเขาเรียกว่าอะไรมัน
ระยะอันตราย
พ้นแล้วค่ะ
พ้นแล้วครับพ้นแล้วครับ
พ้นถือว่าโอเคแล้วคุณหมอก็ยังบอกเลยว่าถ้าอยากจะบินไปต่างประเทศอะไรก็ขอให้พฤศจิกาไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นคุณแม่เที่ยวเก่งเหลือเกิน ค่ะ
อันนี้ทราบเพศหรือยังคะน้อง
ทราบแล้วค่ะ
ครับแล้วครับ
บอกได้ไหม
บอกพี่ธัญบอกทุกคนเลย
บอกได้เลยผมบอกตลอดอยู่แล้วไม่ได้เห่อเลยนะ เอาเป็นผู้หญิงครับผู้หญิงลูกสาวลูกสาว
ได้ลูกสา ว ได้ลูกสาวถูกใจทั้งคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ใช่ครับ พยายามไว้หนวดอยู่เนี่ยครับแต่หนวดไม่ขึ้น
หนวดก็หลอมแหลมเหลือเกิน
ตอนนี้มีอาการยังไงบ้างคะแพ้ไหมหรือยังไงบ้าง
โชคดีมากเลยยุแข็งแรงมาก
ใช่ยุ้ยไม่
ยุจะบอกกับลูกเสมอว่าอย่ากวนแม่เยอะนะแม่จะได้ทำงานหาเงินมาเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่กวนเลยไม่เคยแพ้ท้องอะไรเลยแม้แต่อาเจียนครั้งเดียวก็ไม่เคย
คือตอนเนี้ย
แข็งแรงมากด้วยค่ะ
เราสองคนเหมือนเป็นคนท้องสองคน ผมมาเลยมาแล้วเพราะว่ายุ้ยกินคือยุ้ยจะต้องกินตลอดเวลาผมว่าอ่ะต้องอยู่กินเป็นเพื่อนเขา
<laughs> อืม กินเป็นเพื่อน
กินเป็นเพื่อน
ยุกินอะไรเหลือนี่ก็เก็บกินหมด
ซึ่งอาหารก็คือทานได้ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างทานได้ทุกอย่างไม่มีเหม็นมีคนบอกว่าเดี๋ยวแพ้จะเหม็นสามีเหม็นอะไร ไม่เคยแพ้เลยค่ะ
แล้วมีอะไรที่อยากกินเป็นพิเศษ
อยากกินของหวานกินไอติมทีหนึ่ง3แท่งแล้วก็ไม่เคยอยากกินไอติมไม่เคยเมื่อวานถึงขั้นต้องลุกขึ้นมาชงน้ำหวานกินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากกินอะไรหวานๆเย็นๆชื่นใจชื่นใจอะไร
อืม
สรุปก็คือเป็นแม่อยากกินหรือลูกอยากกิน
อย่างเงี้ย อ้างลูกตลอด
อ้างลูก
คือตอนนี้พอกิน
ปกติเป็นคนกินของหวานอยู่แล้ว
ไม่ค่อยค่ะปกติเป็นคนไม่กินหวาน
ไม่ค่อยกิน ไม่กินหวาน แต่ยุ้ยอะไม่แพ้แต่ผมมาแพ้ผมไม่เป็นปกติเป็นคนที่ไม่กินไม่แกะส้มกินกินน้ำส้มมากินแต่นี่กินกันเป็นโลผมกินเป็นโลเลย
กินส้มเป็นลูกๆกับเป็นโล
มันรู้สึกเปรี้ยวปาก
เยอะไป
มีอะไรแปลกๆที่เราไม่เคยกินเลยในชีวิตแล้วแบบมาเพิ่งมาอยากกินตอนนี้บ้างไหมคะ
ก็มีทานนะคะที่ไม่ค่อยได้กินส้มไม่ค่อยอะไรแล้วก็มากินเยอะเยอะผิดปกติแต่ยุ้ยเองยุ้ยก็เนี่ยจากไม่ค่อยกินอะไรหวานๆไอติมเนี่ย เป็นปีๆบางทียุ้ยไม่เคยแบบทานไปกินไอติมกันไม่เคยแต่เนี้ยกินทีกินเยอะมากแล้วก็อยากกินของหวานๆขอบคุณค่ะ โอเคค่ะได้เลย
แสดงว่าคนนี้ก็คือเรียกว่าเขาเหมือนปาฏิหาริย์ พี่ยุ้ย
ปาฏิหาริย์จริง
ว่าแบบเพราะพอเขามาแล้วเหมือนเขาไม่ทำให้เราลำบาก
ๆ
หลังจากที่เขามาแล้วเขาก็ปล่อยพ่อแม่โปร่ง
ไม่เลยแล้วยุ้ยก็คือบอกได้เลยว่ามีความสุขมากอะตั้งแต่มีเขามันแบบมีความสุขจริงๆแล้วยุ้ยเองตั้งแต่ก่อนมีเขาหรือว่าเนี่ยระหว่างมีเขาตลอดมันทำให้เราแบบเนี่ยสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วชีวิตมันมีแต่ความสุขแค่ตื่นมาแล้วก้าวเท้าลงเตียงนี่มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันเปลี่ยนไปมันมีความสุขมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แค่เราแบบว่าเราไปซาวเห็นหน้าลูกแล้วเงี้ยอาจจะชัดไม่ชัดเท่าไหร่แต่ผมเห็นชัดแล้ว <laughs> ผมเห็นสุดผมก็โอ้เราก็รู้สึกแบบตึบตึบตึบเลยนะครั้งแรกในชีวิตที่เป็นพ่อคนนะ
ทันบอก น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหลอะไรเงี้ยคือแบบมันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก
ใช่
ทราบเหมือนกันว่าจริงๆ ไม่สามารถเลือกเพศได้
ไม่ได้แล้วก็จริงๆยุ้ยไปพูดกับคุณหมอก่อนเลยว่าคุณหมอคะยุ้ยไม่อยากได้ลูกผู้ชายยุ้ยกับธัญเดินเข้าไปพูดกับคุณหมอเลย เราสองคนอยากได้ลูกสาวคุณหมอบอกว่าเลือกไม่ได้ คุณหมอบอกว่าเขาจะมายังไงเราก็ต้องได้อย่างนั้นแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติเรามีไข่หลายฟองเรามีผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
ใช่
แล้วเราจะเลือกว่าเอาผู้ชายหรือผู้หญิงมาใส่เป็นแฝดในท้องเราอะไรอย่างเงี้ยค่อยเลือก
อืม
ค่อยไปเลือกตอนนั้นแต่อันนี้ยุ้ยก็คุณหมอถึงได้บอกว่าวันที่รู้ว่าลูกยุ้ยเป็นผู้หญิงคุณหมอบอกปาฏิหาริย์
อืม
ปาฏิหาริย์เพราะว่ายุ้ยอยากได้ผู้หญิงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่คุณหมอบอกกฎหมายไม่ให้เลือกนี่คือ
คือจริงๆแล้วน่าจะเป็นทางกฎหมายมากกว่าอันนี้ยุ้ยไม่แน่ใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะตอนกำหนดใช่
คืออย่างตอนที่ฝังผมยังคิดเลยว่าคุณหมอครับ <coughs> เขาจะแยกไหมจะแยกแบบ <laughs> เป็นแฝดไหมใช่บอกพอก่อนเอาคนเดียวให้ได้ก่อน
ใช่ เอาคนเดียวให้ได้ก่อนเหมือนคุณหมอแบบต้องดูตัวเองก่อนนะ
แล้วจริงๆพี่ยุ้ยกับพี่ธัญอยากมีกี่คนพี่
<laughs> จริงๆแล้วตอนแรกเราอากาศท้องเดียวแหละครับแต่อยากได้แฝดไปเลยนะครับหรือจะชายหญิงหรือจะหญิงหญิงก็ได้นะครับเพราะว่าเราคุยกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยอายุเราสองคนด้วยวันนี้ก็ใช่
ใช่ ไม่อยากท้องบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคนนี้ก็มีโอกาสเป็นลูกคนเดียวเนาะ
ใช่ครับมีโอกาสเป็นคนเดียว
ก็เลยคิดว่ามีคนเดียวก็ดีใจแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคุณพ่อเองก็เคลมว่ามีบางส่วนที่แบบลูกสาวเหมือนคุณพ่อแล้ว
โอ้เหมือนผมแน่นอนครับ
เขาพูดอยู่เสมอว่าขอให้หน้าตาเหมือนเขายุ้ยก็บอกไม่เป็นไรขอนิสัยเหมือนยุ้ย <laughs> หน้าตาเหมือนพ่อได้แต่นิสัยเหมือนยุ้ยพอแล้ว
<laughs> หมดแค่คนเดียวในโลกนี้พอนะ
ขอให้จบแค่ตรงนี้แล้วกัน
เหมือนพี่ธัญตรงไหนครับ
อ๋อด้วยโครงหน้าส่วนใหญ่ผู้หญิงนะ
นี่
ส่วนใหญ่ลูกผู้หญิงอ่ะผมสังเกตนะว่าหน้าเหมือนพ่อนะใช่
อันนี้ก็เห็น
ใช่3 เดือน
3 เดือน
เห็นแล้วโอ้จมูกโด่งมาก
เห็นแล้ว
เราเห็นจากการอัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์ครับจมูกโด่งโอ้โหเป๊ะมากครับ
ใช่ แต่ก็ยอมรับว่าเหมือนจริงๆคล้ายๆเลยค่ะ
นะฮะหันข้างก็เหมือนเลยอ่ะ
แล้วที่บอกว่านิสัยเหมือนแม่นี่คือเราอยากให้ลูกนิสัย
<laughs> นิสัยดีครับ
ตอนไหน
ใจเย็นเหมือนแม่
ใช่ใช่
เอาแม่ไปเถอะ
ได้
ชื่อมายังครับ
จริงๆคิดไว้หลายชื่อมากเลยค่ะ
ชื่อ เรานอนเราเรียกว่าเราสองคนเนี่ยนอนคิดชื่อกันตลอดเลยนะนอนทุกคืนก็ต้องมีการบ้านแล้วมานั่งคิดชื่อกัน
ใช่ นั่งคิดชื่อละ
นี่นี่นั่นแต่ก็มี
แล้วก็จะจดเอาไว้แต่เดี๋ยวอาจจะไปให้แบบให้พระอาจารย์
เลือกไว้
<laughs> ที่เคารพแบบช่วยดูอีกทีเพราะว่าเดี๋ยวดูวันด้วยดูอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์ดูอีกที
ก็น่าจะเป็นทั้งชื่อเล่นชื่อจริง
ชื่อเล่นชื่อจริงใช่ค่ะ
ใช่ครับ
น่าจะไปแบบไทยเลยหรือฝรั่งแบบฝรั่งบ้างอะไรเงี้ย
ไทยนะของเราไทย
อยากได้ไทยๆ
ไทย
อาจจะเป็นนางเอกละครคนหนึ่งที่ยุ้ยเคยเล่น
อื
นี่เท่าที่ดูไว้ถ้าใช้ได้นะคะ
ม
อันนี้เราจะดูตามฤกษ์ไหมถ้าเกิดข้อ เดี๋ยวต้องดูฤกษ์พระฤกษ์อะไร
ดูค่ะด
ดูหมดแล้วครับดูหมดแล้วใช่
อ๋อได้หมดแล้วด้วย
ูแม้กระทั่งฤกษ์ฝังตัวอ่อนค่ะ
อืม เพราะว่าอย่างเราอย่างเคสเราถือว่าเราต้องเอาทุกอย่างมารวมกันช่วยกันเพราะว่าเรามีแค่ใบเดียว
ทุกอย่าง ใช่
เลือกอะไรไม่ได้แล้วก็ฝังได้แค่ใบเดียว
แล้วก็อย่างที่คุณหมอบอกอะยุ้ยคิดว่าตัวเองแข็งแรงมากแต่ถ้าไม่ได้มาตรวจร่างกายยุ้ยไม่รู้เลยนะว่า
ใช่
จริงๆอันนี้มันคือเรื่องจริงเลยว่าเราไม่รู้เลยว่าสภาพร่างกายเราที่มันแบบทำงานมาหนักเนี่ยข้างในมันเจออะไรบ้างเราคิดว่าเราแข็งแรงมาตลอด
แสดงว่าที่ผ่านมาคือทั้งไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์ผสมรวมกันอย่าง
ผสมกันค่ะขอสวดมนต์ไหว้พระทุกวันนี้ก็ยังสวดมนต์ไหว้พระขอพรทุก
โอ้
ต้องเดินสายแก้บน
อย่างทุกวัน
โอ้โหอันนี้ยาวเลยครับ
ทุกวัน
อันนี้
ทุกวันทำทุกวัน
เกิน 10ไหมคะ10ที่
โอ้เยอะนะเราทุกที่เลยอ่ะ
โอ้เยอะทุกวันนี้ก็ยังทำบุญทุกวัน
ใช่
แล้วทุกวันก่อนนอนก็จะมีกล่องบุญยุ้ยจะมีกล่องบุญของลูกเป็นกล่องบุญสีทองทุกวันก็ก่อนนอนก็จะทำบุญเอาเงินใส่ในกล่องกล่องนี้ก็จะไปทำบุญตามวัดทำบุญให้คนยากคนจนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนกับเหมือนได้ทำบุญให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มองไปถึงวันคลอดหรือยังคะเราจะคลอดอะไร
มองแล้วค่ะมองแล้วฝากท้องเรียบร้อยแล้วก็คิดว่ากำหนดคลอดน่าจะประมาณหลังสงกรานต์
นะครับ สงกรานต์ช่วงสงกรานต์พอดี
หลังสงกรานต์
ก็น่าจะผ่าป่ะคะ
ผ่าครับผ่า
ผ่า ค่ะ
ไม่ลองแบบอยากคลอดเองบ้างเหรอคะ
อ๋อด้วยการที่มดลูกเรามีปัญหาใช่ครับไปผ่ามดลูกมา
มดลูกยุ้ยอย่างที่บอกยุ้ยไปผ่ามดลูกมาในเรื่องของการปรับแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ยุ้ยคลอดธรรมชาติไม่ได้
ใช่
ต้องผ่า
ซึ่งอันนั้นคือเป็นเรื่องรังไข่เนาะที่ต้องปรับแต่ง
ใช่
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 ตอนนี้ความเห่อเลยเถิดไปถึงไหนแล้วฮะสนามเด็กเล่นมายัง
ต้นไม้ประมาณ10กว่าต้นเลยครับต้นใหญ่ๆนะต้น7-8 เมตร
เออ อันนี้คือตั้งใจทำให้ลูก
อืม
ใช่ครับกับ
เลย
ตั้งใจเลย
มีบ้านต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้นไม้ด้วย
ใช่เพราะว่าด้วยการที่เราดันท้องยุ้ยท้องแล้วมีหลานคนหนึ่งที่บ้านท้องเหมือนกันอีกคนนี้ก็มีเพื่อนเล่นแล้ว3คนเลยก็เลย
อือหือ
แต่เป็น
แบบว่า
ใช่
ลูกสาวพี่ครับ
สาวหมดเลย
ลูกสาว
อ๋อ
ที่บ้านแบบลูกสาวหมดเลยหลานสาวหมดเลย
หมดเลยที่บ้านอือหือ
มีนิสัยบู๊เหมือนพ่อนิดนึง
เออ
ปีนต้นไม้ไป
ยุ้ยบอกแล้วว่าอย่าพาลูกยุ้ยไปลงบ่อปลานะ อย่าพาลูกยุ้ยไปปีนต้นไม้นะ
น่าจะไม่พ้นนะ
ไม่พ้นแน่นอน
ที่บ้านเห่อกันไหมเพราะยุ้ยแบบเขาก็รอหลานคนนี้กันมานาน
อืมใช่ครับ
รอกันทุกคนค่ะไม่ว่าจะยายจะย่าทุกคนก็คือพี่ๆน้าๆทุกคนรอ
คือ ทุกคนนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆในวงการบันเทิงทุกคนแบบ คือแบบเห่อมากลุ้นอยากให้เรามี
ก็ลุ้นให้เราแหละลุ้นให้เราท้องอะไรอย่างเงี้ย
มีของขวัญอะไรให้กันหรือยังคะ
อืม <chuckles> อันนี้ฮะ
อันนี้แหละค่ะยุ้ยว่านี่คือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
อย่างพี่ยุ้ยเองก็จะพักงานละครยาวเลยใช่ไหมครับ
ยุ้ยน่าจะพักยาวเพราะว่ายุ้ยกะว่ายุ้ยจะเลี้ยงลูกเองแบบ100%เลย 100%เลยเลี้ยงด้วยตัวเองอะไรเงี้ย
ใช่ คือเราจะไม่มีพี่เลี้ยงเราจะเลี้ยงกันเองสองคน
พ่อก็รับผิดชอบไป
ใช่ครับผมกะกลางคืนเฮ้ยผมตอนนี้ก็ผมก็หยุดผมก็หยุดรับเลยครับหยุดรับเหมือนกันเพราะว่าก็แต่จริงๆเราก็มีงานอีกสายอาชีพหนึ่งอยู่แล้วใช่อันนั้นก็ไม่ได้หนักมากถ้าเกิดเราเล่นละครเงี้ยผมตื่นมาตี 5ออกจากบ้านยุ้ยท้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกก็คงไม่โอเคนะฮะผมก็เลยหยุดก่อนก็
เป็นพ่อค้าแม่ค้ากันไป
ใช่ขายของอยู่บ้านมันก็สบายๆแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เรา
แสดงว่าถ้าคนอยากกลับละครพี่ยุ้ยก็คือน่าจะ
รอ
ยาว
น่าจะยาว
ใช่ครับ
4-5 ปี
ยุ้ยบอกได้เลยว่าน่าจะมี 3-4 ปีแน่นอน
ใช่อย่างเต็มที่อาจจะมีรับเชิญบ้างนะพี่ๆน้องๆที่แบบ
ใช่ คิดถึง
เพื่อนๆ
เลย
ใช่เพื่อนๆผู้จัดละครอะไรก็จะมีเพื่อนๆอยู่แล้วเขาติดต่อมาตลอดเลยจริงๆแล้วแต่ก็ถ้ารับเชิญก็ขอแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยไปช่วยเล่นได้อะไรประมาณเนี้ย
ไม่ได้เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วลูกคนเดียวก็มรดกก็ยกให้เขา
เจ้าของบอกว่าเจ้าของเงินตัวจริงมาละ
เจ้าของ เนี่ยแหละ
ไม่ใช่เราละ
คือเขาเหมือนปาฏิหาริย์ของเราสองคนเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าอยากให้พูดกับน้องตอนนี้ค่ะ อยากจะบอกอะไรกับเขาไว้ไหมลูกคนนี้
อุ้ยขอบคุณเขาทุกวันขอบคุณที่แบบเขาสู้ยุ้ยก็รู้ว่าเขาก็ต้องสู้สู้กว่าจะแบบกว่าจะปฏิสนธิกว่าจะเนี่ยกว่าจะผ่านในแต่ละวันสู้แล้วยุ้ยก็จะบอกเขาตลอดว่ารอแม่นิดนึงนะเขาอยู่ที่นี่ เวลาที่ยุ้ยมาหาคุณหมอยุ้ยก็บอกว่ารอแม่ก่อนนะเดี๋ยวแม่มารับอะไรอย่างเงี้ยก็ไปปฏิบัติภารกิจให้เรียบร้อยกว่าจะมารับก็แบบลูกหนาวแล้วเพราะอยู่ในห้องฟรีซ <laughs> อยู่ในฟรีซอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แบบอยากรีบมารับลูกเดี๋ยวลูกหนาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะก่อนจะฝังอะคุณต้องยุ้ยต้องเตรียมร่างกายดีต้องดีมาก่ๆเพราะคุณหมอเราว่าถ้าไม่ดีเขาไม่อยากฝังเพราะมีแค่ใบเดียว
<coughs> ใช ต้องดีมากๆ ก็นั่นแหละค่ะขอบคุณเขาทุกวันแล้วก็สวดมนต์แล้วก็เนี่ยทำบุญให้เขาทุกวันเช่นกันแล้วก็คืออยากจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดและอยากจะบอกว่าเขาคือของขวัญที่ดีที่สุดอ่ะคือปาฏิหาริย์ของยุ้ยก็อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ยุ้ยรู้ว่ามีเขาว่าชีวิตมันมีความหมายขึ้นอีกเยอะมากมีความหมายตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเรารู้เลยว่าตอนนี้เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อตัวเราเองแล้วอ่ะเราอยู่เพื่อเขาด้วยแล้วก็จะทำอะไรทุกอย่างก็ต้องคิดหมดทุกอย่างต้องทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อล่ะคะ
ครับ
อยากบอกอะไรกับลูกสาว
อ๋อนี่ก็เป็นสิ่งที่เติมเต็มในชีวิตคู่ของเราให้มีความสุขสมบูรณ์ขึ้นนะครับก็มีความสุขแน่นอนครับเพราะว่าเราก็คาดหวังมานานนะครับก็นี่เราได้ลูกคนนี้มาเป็นผู้หญิงเราก็ ยิ่งชอบเลยตอนนี้เพราะว่าชอบผู้หญิงเพราะตัวนี้ผู้หญิงแบบเป็นลูกผู้หญิงที่ขี้อ้อนนะ
ขี้อ้อน
พอเจอหลานๆนี่ผมติดหลานมากใช่ครับ
เจอลูกสาวห้าขึ้นมาที่จบ
<laughs>
<laughs>
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ปกติ
พี่ยุ้ย